เราผ่านมา 3 วิชาแล้วนะคะ วิชาที่4นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่จะทำให้เราเรียนรู้ในเรื่องของวิชาศึกษาทั่วไปนะคะ วิชานี้เนี่ยนะคะก็คือ ท่านอาจารย์วรวัฒน์ทิพจ้อยนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ท่านทำงานวิจัยเรื่องความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสังคม ของนักศึกษาที่เรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อคุณภาพชีวิต โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสังคมนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
เรียนท่านคณาจารย์แล้วก็คณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับ ผมวรวัฒน์ทิพย์จ้อยจาก สำนักวิชาศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ ผลการวิจัยในเรื่องของ ความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสังคมนะครับของนักศึกษาที่เรียนในรายวิชา วิทยาศาสตร์เพื่อคุณภาพชีวิตนะครับ ตามแนวคิดวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็สังคมนะครับ ฉะนั้นในส่วนของ ในวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อ คุณภาพชีวิตนี่นะครับก็จะเป็นวิชา พื้นฐานนะครับใน1ใน14รายวิชาที่ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีก็จะต้อง เรียนนะครับ จำนวนหน่วยกิตก็จะเป็น2หน่วยกิตนะครับ ไม่มีแลบนะครับเรียน3ชั่วโมงนะครับฉะนั้นในส่วนของ สภาพ ปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือ ในส่วนของระยะเวลาในการจัดการเรียนการสอนทั้ง3ชั่วโมงเนี่ย เราพบว่าส่วนหนึ่งก็คือเด็กก็จะค่อนข้างที่จะล้านะครับเพราะว่าจะเป็นวิชาในเรื่องของการบรรยายนะครับเราก็เลย มองหารูปแบบ วิธีการสอนนะครับที่ให้เขาได้ลงมือปฏิบัตินะครับได้มีส่วนร่วมกับการเรียนในแต่ละขั้นตอนนะครับแล้วก็ให้สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับจึงมีแนวคิดที่จะใช้ การจัดการเรียนรู้นะครับตามแนวคิดวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสังคมหรือที่เราเรียกว่า STS นะครับเอามาใช้ ในการเรียนการสอนนะครับ ดังนั้นในส่วนของ ทำไมต้องใช้วิธีนี้ก็อย่างที่บอกไปในเมื่อสักครู่นะครับก็คือในส่วนของระยะเวลาในการสอนนะครับแล้วก็ พฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นแนวคิดนี้ เราก็จะมองว่านะครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็สังคมนะครับมันมีความเกี่ยวข้องกัน เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไปมีผลกระทบต่ออีกสิ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นในภาพนี้นะครับเรารู้ว่าวิทยาศาสตร์ก็คือในส่วนของความรู้นะครับที่ผ่านการพิสูจน์มาหรือว่าผ่านกระบวนการแสวงหามานะครับฉะนั้นความรู้ถ้ามีการนำไปประยุกต์ใช้นะครับเราก็ได้เป็นเทคโนโลยีนะครับซึ่งเมื่อมีเทคโนโลยีขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมนะครับฉะนั้น3 3คำนี้จึงมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ การจัดการสอนอย่างไรจึงจะให้สอดคล้องกับแนวคิดนี้ก็คือต้องจัดการสอนให้สอดคล้องกับสภาพจริงนะครับโดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดนะครับทั้งห้องสมุดของมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งในชุมชนเองนะครับหรือแม้กระทั่งการ search หาในอินเทอร์เน็ตในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในสภาพปัญหานะครับในการจัดการเรียนการสอนอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับก็คือหนึ่งก็คือเด็กก็จะค่อนข้างที่จะล้าในเรื่องของการเรียนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นวิชาที่เป็นการบรรยายขาดการลงมือปฏิบัตินะครับทำให้บางครั้งเนี่ยฮะเด็กๆก็รู้สึกเบื่อนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะเรียนในส่วนของวิชานี้นะครับ ดังนั้นกลุ่มตัวอย่างที่เราใช้ในการศึกษาตรงนี้ก็จะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาของวิทยาศาสตร์เพื่อคุณภาพชีวิตนะครับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 นะฮะจำนวน 2 หมู่เรียนนะฮะ994 คนนะครับซึ่ง ในปีการศึกษา 2556 เนี่ยฮะจะมีเด็กมาลงกับเราถึง 1,449 คนนะฮะแบ่งออกเป็น 40 หมู่เรียนนะครับ เราก็จะมีอาจารย์ผู้สอนอยู่ 4 ท่านนะครับ ก็จะช่วยกันสอนในส่วนตรงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับแล้วเราก็ศึกษาเปรียบเทียบนะครับความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่อสังคมนะครับก่อนหลังการใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ดังนั้นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยส่วนหนึ่งก็จะต้องเป็นแผนนะครับเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะครับตามแนวคิด STS นะครับมีจำนวนอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 แผนนะครับแผนละ 3 ชั่วโมงนะครับซึ่งในเนื้อหาในแผนตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของพลังงานกับชีวิตนะครับ ในขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด STS นะฮะก็จะประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอน หลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นขั้นของขั้นของการ ขั้นของสงสัยนะครับฉะนั้นเราจะให้เด็ก ได้เกิดความสงสัยในสถานการณ์ที่เรากำหนดนะครับฉะนั้นสถานการณ์ที่เราเตรียมมาก็จะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับเป็นสถานการณ์จริงที่เขาเจอเราอาจจะหามาจากใน YouTube นะครับเป็นสถานการณ์ด้านพลังงานนะครับแล้วก็ให้เด็กนะครับตั้งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็มาวางแผนที่จะหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับจากนั้นเขาก็จะดำเนินการค้นหาคำตอบนะครับจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่เขาต้องการนะครับซึ่งตรงนี้เด็กจะไม่ได้อยู่ในห้องนะฮะเด็กก็จะออกไปค้นคว้าหาความรู้ด้านนอกนะครับเราจะมีระยะเวลาให้นะครับ จากนั้นเขาก็จะกลับเข้ามาในห้องแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาสะท้อนความเห็นกันในกลุ่มก่อนนะครับว่าปัญหาที่แต่ละคน ไปหาคำตอบมานั้นนะฮะมันเป็นยังไงอย่างไรนะครับเขาก็จะสร้างความรู้ใหม่ในขั้นของการสะท้อนความเห็น จากนั้นก็จะนำ ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนความเห็นนะฮะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็คือผมจะให้เขาทำเป็นในส่วนของ mind map นะครับเป็นผังความคิดสรุปนะครับ ความรู้ที่เขาได้รับจากการสะท้อนความเห็นนะครับแล้วก็เอามาติดอยู่ด้านข้างรอบๆห้องนะครับแล้วก็ให้เพื่อนกลุ่มอื่นๆนะฮะ ทยอยนะครับดูแล้วก็มีการอภิปรายร่วมกันนะครับฉะนั้นเด็กก็จะได้รับความรู้ที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เป็นความรู้ซึ่งเกิดจากการที่เขาไปค้นหาคำตอบด้วยตนเองนะครับจากนั้นในขั้นของการปฏิบัติจริงนะครับก็อาจจะมีการให้ทำเป็นแผ่นพับนะครับทำเป็น ในส่วนของมุมวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องดูในส่วนของเวลาด้วยนะครับในส่วนตรงนี้แต่ที่ให้ทำตรงนี้ก็คือจะเป็นให้ทำเป็นแผ่นพับนะครับรณรงค์เกี่ยวกับ เรื่องพลังงานนะครับ ดังนั้นหลังจากที่จัดการเรียนการสอนนะครับตามแผนแล้วเราก็จะวัดผลนะครับซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลตรงนี้ฮะก็จะเป็นในส่วนของแบบวัดความเข้าใจนะครับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสังคมนะครับตรงนี้เราก็จะอิงรูปแบบนะครับมาจาก ต่างประเทศอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาปรับให้เป็นของเรานะครับจำนวนอยู่ 20 ข้อนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับเปรียบเทียบก่อนหลังนะครับ โดยใช้ t-test นะครับ ในส่วนของ ผลการวิจัยนะครับเราก็พบว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลการวิจัยเราจะพบว่าหลังเรียนนะฮะเด็กก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสังคมเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจาก รูปแบบนะครับการสอนหรือว่าเนื้อหา ที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเขานะครับทำให้เขาเห็นคุณค่าแล้วก็ความสำคัญของพลังงานนะครับแล้วก็ในกระบวนการจัดการสอนแบบ STS ตัวนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับตั้งแต่ขั้นของการสงสัยมาจนกระทั่งของการนำไปใช้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสนะครับ ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ในทุกขั้นตอนของกระบวนการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลการนำเสนอผลในเรื่องของ การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด STS นะครับของรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ ขอบคุณครับ
ไม่ทราบท่านใดมีข้อซักถามท่านอาจารย์ไหมคะมีไหมคะ มีไหม
ขออีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับวิรพันธ์จากจุฬาครับ คือพอดีอาจารย์แค่เสนอแนวคิด โดยใช้ STS ในการทำงานนี้ผมกำลังสงสัยอาจารย์ว่าอาจารย์สอนเนื้อคืออะไรอะครับ
เนื้อหาก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของ เนื้อหาจาก ในส่วนของเนื้อหาจาก ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตซึ่งในรายวิชาเนี่ยฮะเราจะแบ่งออกเป็นบทหรือว่าแบ่งออกเป็นหน่วยอยู่5หน่วยนะครับหน่วยนี้ก็คือจะเป็นหน่วยในหน่วยที่4เรื่องพลังงานกับชีวิตนะครับผม
ไม่คือหมายถึงว่าเด็กจะเรียนเรื่องพลังงานกับชีวิตเนี่ยทั้งเทอมเลย
ไม่ใช่ครับก็คือเป็นหนึ่งในหนึ่งในหน่วย
ในหนึ่งในสี่หน่วย
ใช่ใช่ครับ1ใน5หน่วยนั้น
แต่ว่าวิธีการก็คืออาจารย์จะใช้
ครับผม
pattern นี้ในการให้เด็กคิด
ใช่ครับเฉพาะในหน่วยเรื่องของพลังงาน กับชีวิตนี้อย่างเดียวครับผม
อืม โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในหน่วยอื่นก็ยังคงใช้รูปแบบเดิมที่เคยใช้ครับผมครับ
เพราะว่าผมขออนุญาตอย่างนี้คือพอดีผมอยู่สายวิศวกรรมไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องพลังงานด้วย ผมกำลังบอกว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์นะครับเทคโนโลยีสังคมและจริงๆอันหนึ่งที่เราพูดถึงเรื่องอยู่เสมอเลยก็คือเรื่องมนุษย์
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นเราพูดถึงพลังงานทดแทน เราจะพูดถึงเรื่องการสร้างเขื่อนผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับสังคม ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็เรื่องของมนุษย์ คือมันเป็นองค์รวมที่เราพูดถึงกันเสมอเลยเวลาที่เราพูดถึงว่ายกตัวอย่างเช่นเราอยากได้พลังงานทดแทนเพราะว่าพลังงานเรากำลังขาดแคลนอีกส่วนหนึ่งก็คือความต้องการมันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นในฐานะที่เหมือนกับ นักศึกษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคนในสังคมสิ่งที่ควรจะทำคืออะไรใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์เขียนในข้อประเด็นว่าสงสัยวางแผนค้นหาคำตอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือเป็นขั้นตอนของวิทยาศาสตร์ตาม STS แต่ผมกำลังนั่งนึกอยู่ว่าถ้าในแง่ของวิทยาศาสตร์เองเนี่ย จริงๆมันต้องเป็นเรื่องสงสัยและเรื่องสมมติฐานถูกไหมฮะค้นหาคำตอบ
ครับ
วิเคราะห์สรุปอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะครับคือมันเป็นขั้นตอนวิทยาศาสตร์ซึ่งอาจจะโอเคคนละประเด็นแต่สิ่งที่ผมกำลังนึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับก็คือสอนให้เด็กรู้ในสิ่งที่ เด็กควรรู้ นะครับไม่มากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาขาดเด็กจะหาเติมโดยกิจกรรม อันนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดคำว่าคล้ายๆว่าเป็น problem based อาจารย์ค้นหาประเด็นคำถามที่น่าสนใจและที่สำคัญด้วยอาจารย์ครับต้องให้เข้าไปใกล้กับชีวิตประจำวันของเด็กด้วย เด็กอาจจะเริ่มสงสัยแล้วก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามได้อันนี้น่าชื่นชมนะครับ แต่สิ่งที่เมื่อกี้อาจจะสงสัยนิดนึงก็คือ ยังหาเนื้อไม่เจอว่าอาจารย์เอาเนื้ออะไร คืออาจารย์ยกตัวอย่างได้ แต่เนื้อตัวแกนเองมันต้องมี
ครับ
เพราะว่าเด็กจะใช้ตัวแกนตัวนั้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการแสวงหาความรู้ต่อ
ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ครับจริงๆตรงนี้ผมไม่ได้โชว์ในส่วนของตรงแผนกิจกรรมอะครับผมครับซึ่งในแผนแรกนะครับ
ครับ
<laughs> ขอเล่าให้ฟังก็ได้ในแผนแรกก็จะเป็นในเรื่องของเป็นแผนที่เกริ่นนำในเรื่องของเป็นความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในแผนที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของพลังงานนะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะครับในแผนที่3ก็จะเป็นพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดและสุดท้ายในแผนที่4ก็จะเป็นผลนะครับผลที่เกิดจากการใช้พลังงานตัวนี้ครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่4แผนครับผม
ค่ะก็นะคะต้องขอเสียงปรบมือขอบคุณนะคะท่านอาจารย์วรวัฒน์ ทิพจ้อยนะคะเป็นอย่างมากนะคะ ค่ะ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นในรายวิชาเดียวกันแต่ว่ามีความหลากหลายแล้วก็มีคุณลักษณะมี